โอเค ครั้งนี้ใช้เป็น การแล่น มา เป็นแต่งก็ basic basic แต่ค่อนข้างจะเต็มยศ ขาดไม่ได้ก็คือไข่ดาว ปรับลำกล้องยาวสุดๆ ยิงระยะไกล ปืนสำรองใช้เป็นไพทอนน่าจะพอ โอเค let's go ตอนนี้เกมเพิ่งเริ่มด้วย ใช่ไหม ใช่ Objective ยึดจุดดีไปกัน เว้ย เปิดกูแตก แต่มันยิงมาจากทางนู้นโอเครับทราบรู้เรื่อง เอ้า เล่นไทป์99นี่หว่า ไม่ไหวหรอกเพื่อน นู่นบนนู่นเพื่อน ตาย เจอการแลนหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สองนัด สองนัดเอาอยู่ ดูก่อน อยู่ตรงนู้นกัน เป็นตัวยิง ไม่ได้ ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ โอ้ยเชี่ยระเบิด โอ้โหโว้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  ระเบิด เจ้าช่วย เรื่องเวลาอัดทำไมอัดตอนค่ำเนี่ย ง่วงก็ง่วง โอ้โห <laughs> ระเบิดไปเลย เอ้า เฮ้ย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  โอ้หมดแม็กเลยกู เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ มาละ มาละ โว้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  ตาย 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 โอ้เชิด โอ้เชิด โอ้โห เยอะ เยอะ มันบุกมาละ วางระเบิดไปเดี๋ยวก็โดนมัน ช่วยเพื่อนได้เว้ย สองนัด อุ้ย หัวเต็มๆเลย แย่แล้ว ดูจากสกอร์ข้างบน โป๊ะ เฮ้ย น่าจะใช้ปืนไฟ โอ้ย เสียเปรียบหนักเลยว่ะ เฮ้ย ไม่เห็นศัตรูสปอต ทีมมันโถมมาโหดมากอะ ทีมมันเก่งมาก เอาไพทอนไพทอนไพทอน เกือบเกือบเกือบ นัดเล็กๆอยู่แล้วอยู่ โอ้โหข้างล่างเยอะเลยโอ้ ไม่โดนสักนัดโดนแค่2นัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบเกือบเกือบเอานี่ก่อนไอ้นี่ก่อน มึงก็ด้วย ไอ้นั่นด้วย มันหลบมันหลบมันหลบสวยเพื่อนเก็บ โอ้ยมันไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย โอเคตรงนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วต่อไป ตรงนู้นมันกำลังเดินตามมาเป็นสายเลยเอาไงดี ตรงเอา มัวแต่ยืนดูว่าจะลงมอท่าตรงไหน โคตรเหี้ยเลย ลงตรงไหนดี ลงมานี่เลย โอ้โหมัน ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก อุ้ยสไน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  ฮะ ไม่โดน สวย ตรงนู้นเพื่อน เอ้ยโดนเยี่ยม มันอยู่ตรงนู้นกันอ่ะ โอ้ อยู่นู้น ยิงยิงยิง กระสุนหมดก่อน บรรจุ ยิงยิงยิง เพื่อนแมงลาดหมดเลยเว้ย ไอ้นั่นแล้วกัน ต้องมาหากระสุนแล้ว จะหมดแล้วเนี่ย คนนั้น โอเคเพื่อนเราลงนาปั๊มเฮ้ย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 โอ้โหเยอะ ระเบิดเอาระเบิดสิวะ เอาระเบิดไปก่อน ขวางมั่วๆแหละเดี๋ยวก็โดน โอ้ย ถือว่าเติมกระสุนแล้วกันนะ เยี่ยม เอ้า ว่าต้องวิ่งวิ่งบู๊อะ ไม่ไหว หัวแตก หัวแตกสอง โอ้ยมันยิงมันยิง ตรงนู้นไม่ยิง โอ้มาจากไหนโลน นู่นเหรอ ไม่ไอ้นี่ <laughs> เฮ้ย ว่าตรงนั้นเยอะเลยเว้ย เยี่ยมได้แล้ว เจอกูจุดดี มึงลงกูก็ลงอ่ะไอ้ห่าหยวนหยวน โอ้ยระเบิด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  วางระเบิดไปแล้ว โดนไหมวะ เอ้ยมาจากไหนอะโหล โอ้โหวิ่งไกลเลย อืม มันยิงมารัวๆเลย อุ้ยหัวแตกอุ้ยหัวแตก อุ้ยหัวแตก อืม อืม มันจะอ้อม เออมันยิง สัตว์ได้ระเบิด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหขว้างระเบิดมาแบบนี้เลยเนาะ โอ้ย มันจะยึดแล้ววะ กับระเบิดด้วย ตายไป ไพทอน อุ้ย ทีมเราโคตรเสียเปรียบเลยว่ะ อืมอืมอืม รีโหลดกระสุนก่อนขอเวลา เพื่อน เฮ้ยได้ไง What ไม่ดีแน่ จุด E กำลังจะโดนยึด ฆ่ามัน วางระเบิดนำร่องไปก่อน มันต้องโดนสักนัดอ่ะ มันต้องโดนสักเม็ด ไม่ดีเลย เจ้าตานี้แพ้ราบคาบ อุ้ย ไม่ได้ดังใจเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ ยัดหมดแม็กอะ โอ้แย่ละ นี่กูยิงไม่โดนหรือว่ามันอึดเนี่ย โอ้ยเรานี่เสียเปรียบ ไม่ค่อนข้างเสียเปรียบอะเสียเปรียบเลยแหละ ตาย ตายให้หมดไม่ต้องรอให้สควอตเกิด อึดจังวะ โอ้ยมันลงมอต้ากลางหัวอีก ไม่โดนเว้ย โอ้ยข้างหลังมาได้ไง แย่ละไม่ดีละ เอาเคลียร์จุด E ไปให้หมดก่อน มันมาตุยหลัง ถ้าต่อไปเล่นอะไรดีอ่ะเล่นปืนอะไรดี ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ วางระเบิดน้ำร่องไว้ก่อน เรียบร้อย เฮ้ย ชนะ ได้ไง โอเค ตานี้ใช้เป็น ซองแล้วกัน จะใช้เป็นลูกโดดอะนะ อันสุดนี่เลย มาดูได้ว่ามันจะแรง ใช่ มันควรแรงอยู่แล้วแหละ วิด่านนี้ด้วย มา let's go Objective ต่อไปก็คือ C เราต้องยึด C มันเริ่มมากันละ อุ้ย อุ้ย มาไหมไม่ไหมไม่ไหม ไม่ไหมไม่ไหม มาดิ หัวแตกนะ หัวแตกนะ อยู่ตรงนี้ หัวกระจุยอ่ะ โดนลูกซองอันเนี้ย ลูกซองนี้หัวกระจุยอ่ะ นัดเดียวรู้เรื่องอ่ะ หัวแตก อุ้ย เอาจุด C ก่อน คนเยอะ เอาจุด C เราได้แล้วนี่ อย่างน้อยก็ได้คิว2คิว <laughs> ต่อไป B เราต้องเอา B ให้ได้ เฮ้ย ขับรถ เอ้า ไปบุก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  อะไร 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 อะไร
That's quite big.
นัดเดียวรู้เรื่อง เอ้า ขยันวางกับระเบิดจังเฮ้ย C สิ ดีพอย นาวโดนสปอต ใครวะ ข้างหลัง เฮ้ย เราได้ 11 คิว พอได้ กระตุกหน่อยๆนะ โหเยอะเลยตรงนี้ หัวแตก หัวแตก ไม่หัวแตกดิ ปืนนี้โดนใครโดนยิงทีกลายเป็นแอปเปิล เอาไปเอาซีคืน ได้ละ โดนยิงไกลแอปเปิลอ่ะไหวไหมอะเพื่อน ไหวไหม วางระเบิดไปก่อน อุ้ยได้ด้วย ว่าแล้วมันต้องอยู่ในบ้าน โอ้ยโดนหัวด้วย รับรองว่ากระจุยอ่ะ เหยียบได้ละ นัดเดียวก็เอาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันมามันมา ไหวไหมอะไหวไหม ไหวไหมเพื่อนแอปเปิลนะ อยู่ไหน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  หลังซากรถตกทำไมวะ อุ้ยเพื่อนขับรถชนแล้วยังโหด มาบีก่อน แย่ละไม่โดนไม่โดน โอ้ยมันซิกแซกอยู่นั่นแหละ หยุดดิ อาย มันซิกแซก หยุดซิกแซกขอร้อง เฮ้ยหมายความว่าไง ไอ้นี่อะไรเนี่ยบอท ได้ของมาเยอะแล้วเนี่ย แต่ไม่อยากใช้ งบ นี่อะไร เอ้าซีไปอีกแล้วเหรอ อย่างนี้ต้องใช้ไม่ได้ ไปทางนู้นเลย เฮ้ย ไม่โดนใคร ก็เอาไป เฮ้ย ไฟ แรงอัพเลยแรงอัพเลย เราเอาจุด C ให้ได้ อยู่ในนี้กลัวคนมาเอาระเบิดมายัดชี้หายเลย สวยได้ละ ต่อไปก็ B ต่อ เพื่อนเรางานเร็ว เฮ้ย ได้ไง เอาเกิดหลังเลยดิ อย่างเงี้ย เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านเหรอ <laughs> ระเบิดหนึ่งลูก เพียงพอแล้วมั้ง ไม่ <laughs> ขว้างระเบิดไล่ออกมา สายตาเราต้องดี แต่เราต้องเร็วด้วย ไม่งั้นไม่ไหว งั้นสู้มันไม่ได้ ยิ่งมันอยู่ ยิ่งมันเราหันหน้าเข้าแสงเรา มองไม่เห็นจริง นี่แหละสุดยอดปืน โอ้ยมันเร็วอย่างวะ ไม่เป็นไรหรอก ไอ้นั่น อยู่นั่น เอาไม่ให้ตาย คนเดิมเลย แค้นมาก เฮ้ย เฮ้ย มันจะใช้มีด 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 ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ของใคร ของเพื่อน แม่งจะมาใช้มีดกับกูไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ทันเว้ย กระสุนหมดพอดี ไม่งั้นหันไปยิงแล้ว ปาโปรเทคอะไรวะ น่ามันไส้ เฮ้ย เราได้ B แล้ว เยี่ยม ต่อไปก็ A มันชอบอยู่ตรงไหนกัน มันชอบอยู่ตรงนี้ อ่ะ ลงตรงนี้ไป โอ้ โอ้ ว้าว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  ไอพวกยิงเบาๆนี่บอทแน่นอน เฮ้ยมัน double ได้เหรอเพิ่งรู้ เล่นมาตลอดเพิ่งรู้มันยิง double ได้ ถึงเยอะมากเลยนะ ต้องใช้ละ นาปาล์มไปลุก เป็นทางยาวเลย เอาละเราเสียซีไปอีกละ มันบุกเร็วยังวะ เอาซีเอาซีเอาซีกัน โอ้โห โอ้โห ซีได้ก่อนนะซีได้ก่อน เฮ้ย ชนะ เยี่ยม โอ้ย เป็นไง ลูกซอง <laughs> หยิกทีตัวกลายเป็นแอปเปิลเลย 79 คิวอ่ะ โอ้โห ธรรมดา